เออพ่อปอมไปหาปลามาพี่น้อง
ไป ลาบปลาขาวสวย สู้ไอ้ต้นแบบเย็นกินกันนะ
ปล่อยปลาสอยใส่ปลาสอย
นี่นะครับ
ปลาคือตัวใหญ่คักแท้ น้องพ่อปอมฟักแล้วครับ
ไปมาลองจับปลากิน
อ๋อน้ำไหล คันเน่าเลยพี่น้องคัน ว่าเดี๋ยวนี้
บ่
สีนี่งามแท้
นั่นนั่น มือพอละ จับมือ
เออพ่อปอมไปหาปลามาพี่น้อง
ไป ลาบปลาขาวสวย สู้ไอ้ต้นแบบเย็นกินกันนะ
ปอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม คนเด้อครับ
นี่พี่น้องพ่อปอมไปไล่ปลามา พวนนะอื้อโถอันนี้
มือว่าได้มือว่าได้กับว่าได้ดิ
อันนี้ส่วนหนึ่งเลยนี่พี่น้อง
ครับ
ส่วนหนึ่งกับเพิ่นกับแบ่งพี่แบ่งน้องผู้ไปหาน้ำกันเนาะบ่บ่เนาะ
ไม่ คนเขาต้องไปหาน้ำกันต้องอยู่ต้องกินน้ำกันดิ
ครับผมส่วนหนึ่งกับพ่อปอมกับใส่ตู้เย็นใส่ยังไว้แบ่งพี่แบ่งน้องไปสู้กินพ่อปอมเสียยังสู้กินมื้อนี้
แม่นครับ ก็ได้ก้อยปลาสอยสู้กิน
ก้าวก้อยปลาสอยใส่ปลาสอย
นี่แหละครับปลาสอย
ปลาคือตัวใหญ่คักแท้ ปลา
แต่ว่าจับหนาลาเลยผู้ไปน้ำกัน
ใหญ่คักไหล
แม่น
พี่น้องพ่อปอมสิก้อยปลาสอยสู้กินว่าซั่น เดี๋ยวพ่อปอมค่อยฟักจักบาทก่อน
อ่า เอาอีกตัวนึงเนาะ เมื่อตัญญาวางสามนังหมดห้องบัด
พี่น้องพ่อปอมฟักแล้วครับ บื้อ
อยากไหลก็บ่ดีหรอก
มื้อนี้ไปไล่กับไผเนี่ยครับพ่อปอม
ไปกับมันเอานุ่น
อืม
เฮียงข้างกันนี่ล่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดหัวผักกันหยัง คันอยากกินเหล้ากินเบียร์ผมก็ไปเซ็นเอาดิ
ดีมาก
ยามผมมีเงินผมก็ไปเซ็นเอา
มักมองนี้ล่ะ
เออ
เออ
เบียงดอก
เนี่ยมีเงินสดเดี๋ยวไปซื้อร้านใด
เรื่องโซกัน นั่นจะไปซื้อร้านผมนั่นจะกับไปซื้อร้านนี่แหละ
เดี๋ยวเจ้า
เออ
เป็นจังสี่ไง
เออ
โอ้ยามเส้นมาเส้นร้านนี่
บ่บ่เป็นหยังดอกก็จะว่าสิเนาะ
เออ
เออ เอามันอยู่น้ำกันเนาะ
นี่
แต่อยู่นอกยืมผมเป็นแสนสองแสนมันยังไห้เนาะ
นี่พี่น้อง
ปิ้งอันนี้ปิ้งโอ้ก็เลย
สวัสดีครับ
เอาผมไปยังกับกันยังไง
สร้างเอ็มปิ้งป่าสู้กินพี่น้อง
ปากกาดินี่เหมือนปลานิ่นเลยพี่น้อง
ป้าตัวบักใหญ่อะ
อ๋อมันพอทันตายใหญ่
มันก็สิบ่ทันตายตัว
ว่าแล้วโลกไล่กันอย่างเดียว
เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ก่อน
แม่ฉันป้าฉันของโรงพยาบาลหมดเลยจะไปพัดคนแล้วตัวเขา
ตัวใหม่ก่อนเอาซุปใหม่ก่อน
ได้ไปเอาไปเลยฮัลโหล
เอาซุปนี่ก่อน
ไปหัวหาไปตึ๊บ
อืม
ทุ่มไต่ก่อนพี่น้อง
อืม เอาไว้ไม่เอาไว้เอาไว้ตัวเลยเอาไว้ สิเป็นแนวอื่นก่อน
เอาเอาเทียละซ้ำหน่อยหน่อยก่อนเพียงไอ้มันมันสิใหม่ก่อนสุกมันสิบ่แซ่บ
อ่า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 
อืม
อันนู้นบ่จักว่าปลานะปลาสวยปลากุ้งมือบ่จักเลย
ขันเงาพี่น้อง ก้อยป่า
แต่ว่าข่อยมักเราจับปลาเก่ง
อ๋อน้ำไหลตัวละ
จับขึ้นทีละสามสี่ตัวนะจับทีเดียวนะ
จมยังก็เดี๋ยวนี้พบผม
พี่พ่อปั้นตัดปลาผมอีกเปียงกันนะเนี่ยผมจะขันบักนาว
ปลาถุงเน่าสั่ง
นาว
สร้างเอ็มบีบักนาวใส่พี่น้องขัน
คั่นเอาบักนาวเลยพี่น้องแล้วคั่นน้ำมันออกครับ นี่ห่อขา ขาพวกนั่นมันนี่นี่มันแน่มันที่ขาวจนพูนเลยพี่น้อง
พ่อปอมให้ยังครับนี่
สมปลาสวย
นี่คือสวยกับสวยแน่ บ่ต้องมีน้ำลายเพราะก็ได้ สมปลาสวย ปวดเอามืดมืดเนี่ยจังสี่เหรอเนี่ยมันแรงมืดจังสี่ละ
ฉีกฉีกเราเอาบักพริก ช่วยจักเม็ดน้ำพอบ่เนาะ
ขอ ขอเกียร์หน่อยนะครับผมปกติมันเต้นออกผมนี่คุมพอท่าน
เกียร์กับบ่มี
เกลือนะจ๊ะ
ห่วยว่าอันนี้เดี๋ยวเกียร์
นี่ดิ
บ่ระบือบ่
ครับผม
ซอยเตรียมนาเลยเว้ย
โอ้จะไปล้างอันนี้ก่อน
เอ็มซีก้อยปลาสู้กินมันนี่
หัวได้ครับ สายหัวได้
เอา
เขาครัวเขาครัว มีไรนะ
เดี๋ยวไปทอดนั่นไหนตัวนี้หัวตะเข็ดนะโอ้
ของข้าวเนี่ยมันต้องเผ็ดๆแน่หน่อย นี่ พี่แจ็คบอกพี่แจ็คบอกเนี่ย
แจ็คไปแจ็ค
บักนาวคันแล้วเนาะ
ทันแล้วครับเรียบร้อย เอามันมีอันแซ่บบ่แซ่บครับผมแม่ เอาใส่อีกไหม โอ้โหโอ้โหเฮียเนี่ยนะมันแซ่บ
แซ่บฟังตัว
กินอยู่นี่บ่
ต้นก็ไปทอดกินหมดโซ่โซ่
ทอดกินแล้ว หอมกระเทียมพ่นแล้ว
สามมือ
โอ้มันดีแซ่บอยู่ด้วยผมว่า ผมว่ามันบ่เผ็ดปานใดช่วงสินั่น
มีแต่สีแล้ว
เอ้าวนผลสิมาได้
ผลนั่นแล้วนี่ ตัวเรายิงเข้าไป ได้หยังกิน ปลากระป๋อง ขอใส่ มาแล้วพอยิสุก
มันมาบ่
มึงจะมา
ก็บ่เผ็ดพี่น้อง พริกปลอม
เห็นบ่ บ่แม่น วานไปเลย ไฟมันหลายกว่ารถพอยิสุก อืมแม่นมันจังจังซี่ อ่าคือเป็นพงตั้งแต่ใส่อยู่
แซ่บเนาะ แซ่บเลยไอ้ อันนี้หันอีกเป็นไง
ก็นี่หันอยู่เนาะ กินรถพ่อปอม กินแล้วก็คือเก่าอ่ะล่ะ
มันก็เมาก่อนดิ
อืม
นู่นยิงเข้าไป
นี่เป็นไงล่ะ ลาบปลา พ่อปอมพ่อปอมมันสิมันจะบาดเลยนะพ่อปอม
สีนี่งามเด้ออันนั้นอันนั้นสั่นเด้อ
นั่นนั่นแม่นครับ เอาดูเติมบ่
ก็ซิมหลายแท้
ลูกพูดว่ากันไปน้ำกันนี่จี้ปลาจะฟังหวยกินเลยสิ
ฮะตอกน้ำยาจะบ่พอเนี่ย
อืม
เอาไม่ลอกกวักรถ นี่พ่อแล้วเราพอเรากินเท่าบ่นี่
อ่า
ปิ้งปลากะแล้วแล้วก้อยปลากะแล้วแล้ว แก้วมันแน่
โอ้มาเด้อครับพี่น้องเฮากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
โยโย่
เออโย นั่นมา
โบกสามเอาโบกได้โบกสามร้อยถึงได้บ่
ยัด เออ
บวกธรรมดานี่ล่ะ
เอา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 ธรรมดาเอาโอ้ยมันค่าเขียวกวนมั้งเนี่ย
พอละ จะมื้ออื่นจังสิไปได้บ่ได้ดิปักกดคือปักมือคักแต่
เอา
<laughs> คือ
ว่า
คือเว้ากันแล้วว่าสิไปอีกมืออื่น
มันก็บวมใหญ่พุ่นเนาะ
เออ คือสิแล้ว
ปักกับปักดึงก็บ่ออกเป็นเป็นแขวน้ำนะ
อันนี้ของไอ้เอา
ดึงสามที่เทียมไม่มันคือสิหักเงียงขาเขียว
ปลายัง
ปักกด
ปรากฏว่า เป็นปลา
แล้วตัดสินใจดึงเทียสามดังสวด
เลือดแตกออก
ใครแน่ว่าปวดพุ่นมันแดงครึ่งอยู่
เฮาเฮาสายเฮาสายดีเป็นบ่พอ
แม่น
โอ้เอาสายสุกไปทั้งพุ่น
สาวเลย
ของพนักพุ่นบัดนี้ครับ
แม่มมาไว้ ต้นหลักเด้อ
นี่อ่ะ
ยัดได้ยัด
ผมชอบเป็นขัวอยู่
ทุกผู้ทุกคนเนาะนี่ ว่าเขาบุตรคนละมันทน แหมันทนทำมาหมันแข็งเลยมัน มันถึกหลายโพดแหมันทนตึกแล้วจักสิปลดมองไหน
แหมนตูน
มาเด้อครับพี่น้อง
ฮะ
โอ้สมุนหลายหลาย
โอ้ย นี่จะเสียงหมา
มาเด้อครับก้อยป่าสมุนหลายเมื่อกี้ย่านพี่น้องไม่ได้ยิน
นี่อันนี้เขาเจ้าเอื้อนไปเปียนะครับ
ปลาอีปี
อืม
หืม
จากธรรมดาบ้านเฮานี่เขาเจ้าสิเอื้อนว่าปลาตาปู จำเปะ เนี่ย ก้างบ่หลายคือปลาตะเพียนเด้อ
อืม อ๋อ
สมาเสียบหลายเตี่ย
คนเนาะ แบบ
แต่ปลาหมูนี่ก็น้ำบ่ไหลมันสิบ่ห้อง มึงไหนมีเฟน้ำน้ำน้ำห้วยน้ำหยังมันลวงสิลงซีมั้ล่ะ
อืม
มันสิห้อง ถ้าคนบ่เคยบ่จักหยัง
อย่างนั้น อืม
ไปที่บ่ได้เขาเจ้าสิเอิ้นว่า
แล้วก็มากวน
ม่วนผีหลอกสิว่าเด้
ปอดก่อน
คือมันห้องมันไข่
อ
จันบ่ไหลืมันสิบ่ไข่
ม
มันจะห้องน้ำอุ้มน้ำเฟีย น้ำไหลพาดพิษตื่นห้องเตี้ยตูเตี้ยอูดเออูดเอนี่
อืม
อืม
โตเตโตเต
แม่นอันนี้ไข่ของมันต้นแกแบบแซ่บได้ของมัน อืม
ปากกานี่ใครได้
แม่น แต่ปากกาบ่ได้ยินเสียงห้องจังเที่ยเลย แต่ว่าเพิ่นนี่ บ่หาแตะตึกแหก็ได้ขอแต่บ่งได้เฟียหลาย เอามือ เอามือเบาๆไปบายเบิ่งชิงอยู่ห้องนี้แท้ๆๆไปจับเอารถ
อืม เอ้าฝนตกบ่ มันมาแล้วฝน
เสียงฟ้าบัด
แม่น
เสียงฝนบัด
มาครับ
จับปากจับปากมันบ่ตกจักเที่ย
ไปยัง บ่ไปยังบ่ไปยัง บ่ตัวหรอก
เพื่อ
ลิ้นเลย
บ่เคยปากบ่เคยบอกจักเที่ย แต่มันตกคักๆแน่
โอ้ เขาบอกคืนพักเนาะพ่อผม พักดิโอ้
นี่
ปอบเลยปอบเลย
เนื้อกินข้าว
โอ๊ด
เขาเลยจังได๋
ก้อย ก้อยปลาสังเอ็มเด้อครับ
อืม
ปล่อยปลาลงต้น
ประเด็นตนเนาะ เปิดเรือเพิ่นกินนะ
เขาออกที่ออกปึ๊บ ที่ออกปึ๊บเขากิน
อืม
อืม
เนี่ยมันหวานเลยป่ะ หวานดีป่ะ
ท่านผู้ใดกินปลาบ่กินเกล็ดนี่ผู้นั้นสิบ่มีกำลัง อีหลี อืม ไอ้เขาจะพูดใครอยู่พี่ไอ้ ไอ้นนว่า
ครับ
ข่อยวานปลานิ่นปะนะ ปลากาโตสโนวะ
เบ้ยนี่นี่
มันจะเป็นของแท้
อืม แม่นบ่พอ
กลาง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 
แม่น กลางแน่เขาก็เอาออก
อืม
นั่น
ก้อยแซ่บเลย
มันก็ขึ้นไอ้ ลองมึง
ปลากาแซ่บบังได
เข้าอันนี้กันนะ
เทียบรถพลกับใคร
หมูมันมัน
นี่
ก็เก็บเกินเบียงคือเขาคือไปกินในฮะ
อืม
กินรถ เพราะยังปอบมันเอาเอาเขาจำเอา
โอ้ย
<laughs> ไม่บอกเขาจำก็กิน
บ่ซื่อๆหรอกว่าสิเป็น เป็นนิ่วเป็นหยังบ่เป็นจักเทื่อดอก
อืม
ผู้ว่ากินให้เป็นหลายกว่าเฮา
อืม
รักก็แซ่บว่ะจำอีกกันไข่ปลากา
มาแล้วครับเขา
มาแล้วครับเด้อ ไม่กินหอมกันนะ
อืม
ครับ เออหนังกันละไข่เน่า
คันมันสุกหลายมันก็บ่แซ่บได้ไข่ปลา
มา
ให้มันพอเหลียงๆแดงๆ
พอดีแล้วครับ
อืม
จำเป๊กจำเป๊ก
เจ้าตัวนั้นผมเห็นอะไรเหรอทุกดวง
อืม
อืมทางนั้นตอนนี้ โอ้
อืม
การวันปนี้
พอแล้ว เป็นปากเป็นปาก
การวันปนี้ อืม
สมุนกับไรพวกสมุน
เจ้าก็กินให้ดัง
ความขางความเดียวอยู่
ไข่เน่าออกมาพี่ลูกมาออกมาพี่มามาเร็วมาพี่
ต้องกินแซ่บๆจำไข่จังซี่
ในเบื้องกล่องให้นะ ดีนปะ
อืม
นี่ความเลย
ไข่เน่าไข่เน่าออกมาพี่ลูกออกมาพี่ออกมาพี่
ปึ้งก็ได้เสียอีหลีเนาะโอ้
ปืนเสียดีหมู่บ้านนั่น
ย
ตัวไอ้เตมา ของเล่ามันรถเหยียบหัวตายเลย
เขาว่ามันเป็นกรรมพันธุ์เลย
ของเล่ารถเหยียบหัวตายเลย
อืม
ครับ
คนเดียวกันตัวใหญ่กัน
เขากินไข่ปลากาแซ่บปานนี้สิ
ไป
เหนียวตุยตุน
สามนาที อืม
กินนอดคักหลายอยู่ดู
ลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
ถ้าไปเพื่อเดียวก็ได้หลายปลานี่จะวางเนื้อ
นั่งลง นั่งลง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  นั่งลง
ไปยามใดไม่ต้องไปเขาไปซื้อเบิด
ธรรมดาที่บ่ปลอม ขายแพงอยู่บ่ขายปลา
บ่
โลโลหกโลห้าสิบ
อืมก็ทำแบ่งปันพี่น้องมันไปกิน
แม่น
ตอนแม่ไปจังหันเว้าเพิ่นบอกว่าสั่งโลหนึ่งพอเห็นปลาแล้วเอาเบิดเลย
น่ะ
อืม
สี่โลเจ็ด
เขาจะเอาหมดเลยแม่ เขาก็เลยบ่ได้กินนี่บ่นี่
เข้ามาอีกแถวสองกับว่าสั่งโลหนึ่งเห็นปลาแล้วก็เอาเบิด
มันสดบ่แม่
แม่น
บ่มันทันตายเนาะ
เอาออก
นี่หนาวๆอยู่
คือเอามาก็เอาไปส่งเพิ่นเลยแม่มันก็ถุงเปียกๆนั่นอยู่ไปเทลงก็เออมัน
แต่บัดนี้เพิ่นได้เราก็เราเลยเจ้าของนี่
ถึงมันบ่มีปลาน้อยแหมมีแต่ตัวใหญ่ๆจั่งซี้
เจ้าของนี่เฮ็ดสมบัติสวยไว้แล้ว
ปลาจอกก็ตัวใหญ่ๆเพิ่นก็เพิ่นเห็นเพิ่นก็เอาเลย
อยากกินสมบัติสวยบ่ซื้อซื้อละ
ตุนไว้ละ ตุนไว้แล้ววะเถอะ
อืม
มันต้องเฮ็ดนี่เขาเอาหมดได้มือได้มันเอาหมดได้ไหม บ่ได้กินจังเที่ย เอาสนุก กินเด้อจดเดี๋ยวก็ไปหาแม่เนาะ ตัวนี้แมวไปเด้
ปลากาบ่ได้ไปหาเลา
ก็ไปพอ
<laughs> ได้หารุ่นกัน
อืมอันนี้อะไรเนี่ย
อืม เห็นผู้นั้นไปนำ เดินนำคนไปนำหมดไป ไป
อืม ร้านเย็นๆว่า น้อยหนาตำตาผมแล้วเนาะเขาไปเบิ่ง
เรียบร้อย
แล้วเย็นบ่สู่เขา
ยาม ยามมื้อเช้า ละไอ้รถคันขาวไปพุ่น
อืม
หมู่นี้เข้านี่มันมีสองกลุ่ม
อืม
อืม
รถคันรถคันขาวสิไปร้านนี่กับตั้ม
ฉันบ่มีนี่ก็สิเข้ากันเต็มๆ
แม่นแต่กี้เพิ่นก็บ่เข้านี่ล่ะบัดนี้พอรู้จักเพิ่นก็เลยเข้าที่แรกเพิ่นก็ไปพุ่นคือกัน
เนาะ
เพิ่นก็ย่างไปย่างไกลนะเพิ่นบ่มีมอไซค์
กินร้านนี้
สุดเท่านั้นนี่คำทางกำปั้น
อือ
แซ่บบ่ลาบปลา
ใช่ไหมครับ
แซ่บแซ่บก้อยปลา
แซ่บบ่ผู้ลาบสุก
นี่แซ่บเนี่ย
ก้อยปลา
อืม
ก้อยปลาก้อยปลานี่แซ่บดิ
สุกเลยให้เข้มข้น
อืม
ว่าถ้าขวนี่ มันสิเข้าเครื่องกักตัว จากสมหน่อยๆก็สิเป็นสมหลายๆจิ้มหน่อยๆก็สิเป็นจิ้มหลายๆ
มื้อวานนั่งอยู่กับห้างมดแดงซะแล้วโอ้ยใครเนี่ย เห็นห้างมดแดงแล้วเว้ย
มาเด้อพี่สุดใจ
ที่มาเพื่อใจเนาะ มามาครับพี่
คนเขาสู้บริษัทแล้วพี่น้อง
เพิ่นคือสิบ่อั่น
เพิ่นอยู่ในห้องแอร์แล้วตัวมื้อนี่
ติ
เพิ่นว่าใส่ชีวิตแล้วสองสามปีว่าแม่
สองเกือบสามปี
อืม
สิบสี่พฤศจิกาสิบห้าพฤศจิกาครบสามปี โอ้
ว่าสุกกะ โทรนำหาแล้วจักไปอยู่ตก ไปอยู่หม่องใด กินบ่เบิด
ปาด จะแซ่บเหรอ
กินให้เบิดเด้อ
กินในเบิดปะนะ แซ่บแซ่บ ปลาสดๆว่าใส่หยังกับหวานไหม
แม่นครับ
บ่ใส่ฮอดเกลือติ
ใส่อยู่หน่อยๆแม่
เออ พ่อใหญ่มานั่งสูงเป็นตาหัวสัก
มันบ่ครับ
จังกินอิ่ม
เออ
ต้น พ่อจะให้ต้นกินตัวนี้จักบาทเนี่ย
อยากมีจักแปดสวงเด้ กินอยากแซ่บครับ ย่ำกลับไปอยู่บ้านล่ะขึ้นหอดเด้
คิดบ่
ขึ้นหอดจังสิ
รอคักก็เลยนี่ก็อยากให้กินบ่หยังดอก
ปลาสดๆมัน ปลาสดๆมันมันมันบ่ได้กินยังไงเด้พี่น้องแบบนี้
บ่อยากให้กินบ่หยังดอก ปาด เฮาไปจับกับปักตะมือเฮาบัด
ปากกาเนี่ยมันบ่
แม่น
คือบ่มีไข่ฮะ
ห้องไปก่อนแล้ว เราจับตัวนึงครับ
อืม
โอ้ยปากมือเฮานี่บ่ธรรมดาเลย
เมื่อยบ่แม่บ่เนี่ย
แม่บ่เมื่อยแล้วแม่ไปนั่งอยู่เทิงนั่นซื่อเนาะ
เมื่อวานเมื่อยบ่ ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งกินของ
บ่แม่ว่าจะเอานั่นออกแล้วเนาะ
นี่ใคร
มื้อวานก็บ่เมื่อยแม่นั่งอยู่เทิงเรือพ่อใหญ่ปอมเป็นผู้ไล่ <laughs>
ลากเลี้ยวะดิ
<laughs> เรือผูกเอว
เลี้ยเพื่ออะไรยัง ต้องต้องบริการไม่ได้เป็นเป็นมือกล้อง
<laughs>
แต่อยากจะคล้องอยากถ่ายกล้องว่าเป็นเนาะ
อืม
มือกล้องต้องสบายดิ
อืม
อืม ก็พาเพิ่นไปนั่นล่ะ
เอาต้นเอาหั่น
ไหนไปแม่
สิบสาม
อ้าวป่า
ผมมื้อนี้ก็ได้รู้จักว่ามันเชื่อเขาสินำกันเด้อครับ แต่สมัยที่ว่าเมื่อสิได้ปูได้ปลาจังได๋ได้ก็ ยังเจตนาอีกต่อไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ ผมมีสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ